เปิดโด่งมาจะหม่งเช็ดต่อก็ไม่ได้ครับสัสลักษณ์หนุนขึ้นมาใหม่ เก็บบอลลงเลยครับซาเมโลซาเจอเข้ามาเบียดแล้วโอ้โหจังหวะนี้เสียบอลไปไม่ฟาวซะด้วยครับมุสฟาซาซอยอ้าวผู้ตัดสิน ลูกนี้เป่าให้ครับ จังหวะมองว่าเป็นจังหวะฟาวนะครับ อาจจะกดบอลเล่นเร็วโอ้โห ปิยพล <laughs> จะลักไก่ครับแต่ว่าเกม ผู้เล่นของตราดก็ไม่ยอมเลยครับโดยเฉพาะนี่อะไรครับ ริคาโด ดอสซานโตสครับมาขวางไว้เลย
ก็อย่างน้อยครึ่งแรกจบสกอร์นี้ก่อนแล้วครับของตราดครับยอมตามหลังหนึ่งประตูนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปแก้ใหม่ได้นะครับ ถ้านำสองต่อศูนย์ในครึ่งแรกนี่อาจจะเหนื่อยเลยครับตราด
ความจริงเกมช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนี้ตราดก็ได้ลุ้นมากขึ้นนะครับ
อืมครับ
บุรีรัมย์ครับได้ครองบอลบุกเข้าต่อธินกร ธินกรพาขึ้นมาครับ ย้อนหลังกลับมาที่จักรพันธ์ จักรพันธ์แก้วพรหม หยอดโด่งมาลูกนี้ทะลุธินกรพาขึ้นมาครับ ย้อนหลังกลับมาที่จักรพันธ์ จักรพันธ์แก้วพรหม หยอดโด่งมาลูกนี้ทะลุไหมโอ้โหสาพรยังดักได้อยู่ยังได้ครับแล้วก็โดนดึงผู้ตัดสินเป่าเอาแล้วครับในกรอบนอกกรอบโอ้โหดิชี้นอกกรอบก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ นี่แหละครับอือหือ เดี๋ยวดูว่ายังไงครับ VAR เช็คได้อยู่แล้วครับว่ามันในหรือนอก
โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีครับปิยพล มณิชกุลจังหวะบังแล้วจะหลุดเข้าไปยิงอยู่แล้วครับ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายดูครับจังหวะนี้ จูเนียร์โลเปสยังไงครับขวางไว้แล้วกิ๊กใช้มือซ้ายที่เกี่ยวไว้นิดนึงครับตรงเส้นพอดีเลยครับ โอ้นี่พยายามชี้ไปที่จุดโทษครับ <laughs> ปิยพล ดูครับจังหวะบอลตกพื้นครับ อืมตรงนี้ก็มองเห็นครับเป็นนอกเขตนะครับ
คือสิ่งที่บุรีรัมย์ขอมากกว่าการฟาวก็คือใบแดงนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็ชี้บอกแล้วครับว่าตรงนั้นเนี่ยยังมีสถาพรแดงสีอีกหนึ่งคนนะครับยังไม่ใช่ผู้เล่นคนสุดท้ายครับในเกมรับของตราด ก็ นี่แหละครับสอดขึ้นมานี่เกือบไปนะครับปิยพลผานิชกุล
โอ้โหเห็นก่อนหน้านี้ทำฟาวล์บ่อยนะครับแต่สุดท้ายพอสอดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้ลุ้นทำประตูเหมือนกันครับนี่ครับยืนยันครับจูเนียร์โลเปสของตราด เอฟ ซี ครับ โดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบนะครับเป็นใบที่สองของตราดแล้วครับก่อนหน้านี้ก็เป็นสุพจน์วงหอยนะครับ สองใบเหลืองครับในครึ่งแรกแล้วเป็นฝั่งของตราดทั้งสองใบเลยครับ เกือบหลุดครับไปยิงเลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับแต่โดน
แต่ว่า
สองศูนย์ นี่โอ้โหกลับมาครึ่งหลังนี่เหนื่อยเอาแต่ว่านี่ครับมาเช็คใบแดงก่อนเลยครับ
ก็มาดูให้ชัวร์แล้วครับว่ายังไงครับคือต้องดูตำแหน่งการยืนของคนข้างๆอย่างสถาพรแดงศรีนะครับ แต่ว่าทาง ผู้ตัดสินที่ดู VAR คือคุณณัฐีชูสุวรรณ ก็จะให้ดูแล้วครับ เนี่ยแหละครับเช็คว่าใบแดงหรือเปล่านะครับดูตำแหน่งการยืนครับแล้วเดี๋ยวผู้ตัดสินจะมา
อืม
พิจารณานะครับว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่าโอ้แต่ดูตรงนี้นี่
อืมก็ยังดีที่มีสถาพรแดงศรีที่วิ่งมานิดนึงเหมือนกันนะครับทำให้ผู้ตัดสินเองก็ต้องพิจารณาลำบากอีกนิดนึงครับให้คิดอีกหน่อยนะครับว่าอย่างไงครับในจังหวะนี้ โอ้ถ้าไม่วิ่งมาเนี่ยก็คือคนสุดท้ายเลยนะครับจูเนียร์โลเปส
เนี่ยแหละครับการพิจารณาหลักๆก็ดูว่าเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าครับ
อืม
แล้วทิศทางพุ่งไปหาประตูหรือเปล่าเอาละครับ ศิวกรภูดมเห็นแล้วครับแล้วก็จะตัดสินใจยังไงครับ เช็คว่าเป็นใบแดงไหมหลังจากดู VAR แล้วตัดสินใจที่จะ
อืม
เอาเหลืองแบบนี้อาจจะดึงเหลืองกลับหรือเปล่าครับ บอกว่า ใบเหลืองไม่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวครับ ใบแดงเนี่ยแหละครับบอกว่าใบเหลืองที่ชักกลับมาทีแรกนั้นไม่ใช่ครับแล้วก็ดูว่าเป็นใบแดงนะครับโอ้โห ไปดูให้ เห็นแล้วก็พิจารณาด้วยตัวเองครับศิวกรภูอุดมครับตัดสินใจเปลี่ยนครับจากใบเหลืองเป็นใบแดง
อืมนี่เป็นความโชคร้ายนะครับช่วงท้ายของครึ่งแรกครับจูเนียร์โลเปส โอ้โห เป็นใบแดงนะครับดึงใบเหลืองกลับมาครับโดยโดนใบแดงโดยตรงนะครับจูเนียร์โลเปส
ก็พอไปดูเห็นจากการพิจารณาก็คือสถาพรยังไม่ได้ขยับมาเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับเนี่ยนะครับคือตรงนี้เนี่ยในจังหวะที่ฟาวล์สถาพรยังไม่ได้มองว่าเข้ามาเพื่อที่จะเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ครับ ดู
ดุลพินิจของผู้ตัดสินมองแบบนั้นครับ
ใช่ครับจังหวะนี้คือเคลียร์บอลไม่ขาดเองนะครับของสถาพรแดงศรีนะครับ บอลย้อยมาแล้วสุดท้ายนี่นะครับเนี่ยพยายามที่จะ ไปบังครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ทันแล้วนะครับบอลตกพื้นด้วยนะมันเล่นยากครับแล้วอยู่ด้านหลังปิยพลด้วยนะครับจูเนียร์โลเปสนี่ครับใช้มือซ้ายที่เกี่ยวไว้ด้วยครับจะพลิกหลุดเข้าไปอยู่แล้วครับ เนี่ยครับสุดท้ายก็มาเปลี่ยนจากเหลืองเป็นใบแดงโดยตรงครับให้กับจูเนียร์โลเปสครับ เหลือผู้เล่นสิบคนครับตราดแล้วก็ตาม